อ๋อ
ตรวจสอบรายชื่อ ว่ามีชื่อไหมอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
ประกาศนะครับ
บัดนี้ได้เวลาเปิดหีบแล้ว ผมขอเปิดหีบ
คนไหน
มากันเยอะๆนะครับ
ยืนไม่ได้ แฟน
ลงก่อน ลงก่อน
ลงก่อนไปลงก่อน
มาจากตรงไหนครับ ตรงไหน
เห็นเลยของมันไม่ บอกเขาอยู่เลยว่ามีคนผมไม่สู้ลอยไม่สู้ลอย เอา เอาไงดูของไงอยู่ในบ้าน ของเรามันติดกันหน่อย เราจะเป็นคน ร้องนะ เราทำใจเพราะว่ามันคนน้อยไม่จูงใจที่จะให้ทำ เราก็ต้องทำใจแล้วก็ดูว่า อะไร ก็ รู้สึกอะไร นะเรื่องมาคาราโอเกะว่าไม่ได้เลยครับกรรมการจะต่อยตัวเอง กรรมการจะไปต่อยตัวเอง อ๋อ เลยคือต้องทำนะครับตรงใหญ่ๆเรามีผู้สื่อข่าวมากนะครับเรามีชาวบ้านดูแล้วผมดูเฉลี่ย ของปี59นะก็ อย่าหานอนกันแล้วกัน อย่าหาวนะ เอาคนไม่มาแล้วง่วงนอนเลย ผมในนามของจังหวัดสงขลานะครับก็เชิญชวนพี่น้องเกษตรกรที่ลงสมาชิกไปแล้วซึ่งจังหวัดสงขลามีประมาณ 103,000 คนนะครับวันนี้เลือกผู้แทนเกษตรกรที่จะมาเป็นกรรมการกองทุนฟื้นฟูนะครับก็ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงนะครับผมก็เชิญชวนพี่น้องที่มีสิทธิ์นะครับก็ตอนนี้เจ้าที่ของจังหวัดสงขลาทั้ง 90 หน่วยนะครับมีความพร้อมที่จะ ลงทะเบียนแล้วนะครับผมก็ซึ่งเราก็ได้กระทรวงมหาดไทยได้ให้ความร่วมมือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่จะ คัดเลือกเกษตรกรเพื่อไปเป็นกรรมการกองทุนฟื้นฟูครับ
ครับวันนี้ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ครับ
ผมว่าผมดูสถิติทั้งเมื่อปี 59 แล้วนี่ผมว่าน่าประมาณหลักไหนจะ 30% ครับ 30% ของพี่น้อง 103,000 กว่าคนนะครับ